ประวัติความเป็นมาของหนังตะลุง ตอนนายเท่ง นายเท่งเขาเอามาจากชาวบ้านคนหนึ่งชื่อว่าเท่ง อยู่บ้านคูขุด อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา หนังจวนบ้านคูขุด นำมาตัดรูปตลกเป็นครั้งแรก ต่อมาหนังคณะอื่นๆนำไปเลียนแบบ รูปร่างของนายเท่ง มีรูปร่างผอมบาง สูง ท่อนบนยาวกว่าท่อนล่าง ผิวดำ ปากกว้าง ลักษณะหัวเถิก ผมงอ หยิก ใบหน้าคล้ายนกกระหัง นิ้วมือขวา ยาวโต คล้ายอวัยวะเพศของผู้ชาย นิ้วชี้กับนิ้วหัวแม่มือ งอ หยิก เป็นวงเข้าหากัน นุ่งผ้าสโลง ลายตาหมากลุก คาดพุงด้วยผ้าขม้า ไม่สวมเสื้อ ที่สะเอวเหน็บมีด ซึ่งมีลักษณะปลายแหลม ด้านงอโค้ง มีฝัก ชอบพูดจาโผงผาง ไม่เกรงใจใคร ขู่สำทับผู้อื่น ล้อเลียนเก่ง เป็นคู่หูกับนายหนูนุ้ยประวัติความเป็นมาของรูปหนังตะลุง ตอน นายหนูนุ้ย นายหนูนุ้ยนำเขามาจากคนซื่อๆแถมโง่ ผิวดำ รูปร่างของไอ้หนูนุ้ยหรือนายหนูนุ้ยมีรูปร่างค่อนข้างเตี้ย พุงยานโย คอตก ทรงผมคล้ายแส้ม้า จมูกปากยื่นออกไป คล้ายกับปากวัว มีเครายาวคล้ายหนวดแพะ ใครพูดถึงเรื่องวัวเป็นที่ไม่พอใจ นุ่งผ้าสโลง แต่ไม่มีลวดลาย ไม่สวมเสื้อ ถือมีดตะไคร้หนีบหมากเป็นอาวุธ สำเนียงการพูดของไอ้หนูนุ้ย พูดจาเสียงต่ำสั่นเครือ ดันขึ้นนาสิก ชอบคล้อยตามคน ยุยงส่งเสริม แสดงความซื่อๆและโง่ๆออกมาอยู่เสมอ ไม่ค่อยทันคนประวัติความเป็นมาของหนังตะลุง ตอน นายยอดทอง นายยอดทองเชื่อกันว่าเป็นคนที่มีชีวิตอยู่จริงๆ เป็นชาวจังหวัดพัทลุง รูปร่างของนายยอดทอง มีรูปร่างอ้วน ผิวสีดำ พุงย้อย ก้นงอน ลักษณะหัวของยอดทองบนผมหยิกเป็นลอน จมูกยื่น ปากบุ๋ม เหมือนปากคนแก่ ไม่มีฟัน ลักษณะหน้าของยอดทอง มีแผลจนลาย คล้ายกับหน้าจระเข้ ใครพูดถึงเรื่องจระเข้ หรือว่ายอดทองว่าเป็นจระเข้ จะไม่พอใจเป็นอย่างมาก ยอดทองชอบนุ่งผ้าลายโจงกระเบน ไม่สวมเสื้อ เหน็บกริชเป็นอาวุธประจำกาย ชอบใช้กริชในการโอ้อวดและข่มขู่ ยอดทองเป็นคนเจ้าชู้ ปากพูดจาโอ้อวด ใจเสาะ ขี้ขลาด ชอบขู่ หลอกหลอก พูดจาเหลวไหล ยกยอตนเอง บ้ายอ ชอบอยู่กับนายสาว ยอดทองจึงได้ฉายาว่า ยอดทองบ้านาย นายยอดทองมักแสดงคู่กับตัวตลกอื่นๆได้หลายตัว เช่น คู่กับนายหลำ คู่กับนายขวัญเมือง คู่กับนายผูนแก้ว คู่กับนายดำบ้า คู่กับนายลูกหมี หรือคู่กับนายเสมียนเป็นต้น ประวัติรูปหนังตะลุง ตอน นายสีแก้ว นายสีแก้วเชื่อกันว่าเอาเขามาจากคนที่ชื่อสีแก้วจริงๆ เป็นคนมีตบะสูง มือหนัก โกรธใคร ตบด้วยมือ หรือชนด้วยศีรษะ นายสีแก้วเป็นคนพูดจริง ทำจริง สู้คน ตลอดจนชอบอาสาเจ้านายด้วยจริงใจ นายสีแก้วชอบตักเตือนผู้อื่นให้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ตามทำนองของธรรม รูปร่างของนายสีแก้วมีรูปร่างอ้วน เตี้ย ผิวคล้ำ มีโหนกคอ ศีรษะล้าน นุ่งผ้าโจงกระเบน ลายตาหมากลุก นายสีแก้วไม่นิยมใส่เสื้อ ไม่ถืออาวุธใดๆ ใครพูดล้อเลียนเกี่ยวกับเรื่องพระ เรื่องร้อน เรื่องเงินจำนวนมากๆ ก็จะโกรธทันที นายสีแก้วมีลักษณะการพูดที่ช้าช้า ชัดถ้อย ชัดคำ มีเพื่อนคู่หูคือ นายยอดทองประวัติความเป็นมาของรูปหนังตะลุง ตอน ขวัญเมือง นายขวัญเมืองไม่มีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจน แต่เป็นตัวตลกเอกของหนังจันแก้ว จังหวัดนครศรีธรรมราช คนในถิ่นนั้นมักเรียกเขาว่าลุงขวัญเมือง แสดงว่าได้รับการยกย่องจากคนในท้องถิ่นอย่างสูง เหมือนกับเป็นคนสำคัญผู้หนึ่ง ใบหน้าของขวัญเมืองคล้ายแพะ ผมบางหยิกเล็กน้อย ผิวดำ หัวเถิก จมูกโด่งโตยาว ปากกว้าง พุงยานโย ก้นเชิด ปลายนิ้วชี้คล้ายกับนิ้วของไอ้เท่ง นุ่งผ้าพื้นสีดำ คาดเข็มขัด ไม่สวมเสื้อ เป็นคนซื่อๆ บางครั้งแฝงไว้ด้วยความฉลาด ชอบสงสัยเรื่องของผู้อื่น พูดจาเสียงหวาน หนังจังหวัดสงขลาได้นำมาแสดงคู่กับสมอ หนังจังหวัดนครศรีธรรมราช แถวอำเภอเชียงใหญ่ หัวไทร ปากพนัง ท่าศาลา ให้แสดงคู่กับยอดทอง หนังพัทลุง ตรัง นิยมเป็นตัวตลกบอกเรื่อง เฝ้าประตูเมือง ออกตีฆ้องร้องป่าว ประวัติความเป็นมาของรูปหนังตะลุง ตอน นายสมอ นายสมอหนังกั้นทองหล่อ นำมาจากคนจริง โดยได้รับอนุญาตจากชาวอิสลาม ชื่อสมอ อยู่บ้านสกอม อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ต่อมาหนังตะลุงคณะอื่นๆได้นำไปเลียนแบบ รูปร่างและลักษณะของสมอคือ มีรูปร่างหลังโก่ง มีโหนกคอ คางย้อย ลงพุง รูปร่างเตี้ย สวมหมวกแขก นุ่งผ้าสโลง และไม่สวมเสื้อ ชอบพูดจาล้อเลียนผู้อื่นได้เก่งและชำนาญมาก ค่อนข้างอวดดี นับถือศาสนาอิสลาม แต่ชอบกินหมู ชอบดื่มเหล้า พูดสำเนียงเนิบนาบ รัวปลายลิ้น นี่คือลักษณะของสมอ ประวัติความเป็นมาของ รูปหนังตะลุง ตอน นางเบียน หรือ นางสองแขน เป็นชื่อรูปหนังตะลุงตัวหนึ่ง เป็นตัวนาง ฝ่ายอธรรม รูปร่างลักษณะของนางเบียน มีรูปร่างหน้าตาขี้เหร่ ร่างใหญ่ หน้าแบน คิ้วหยัก มักมีไฝบนหน้า ไว้ผมยาวดัดลอนประบา ก้นงอนเชิด แขนยาวเคลื่อนไหวได้ทั้งสองแขน ลักษณะนิสัย นางเบียนจะรับบทเป็นตัวโกงฝ่ายหญิง โดยมากเป็นชายาฝ่ายซ้ายของเจ้าเมือง จะคบหากับอำมาตย์ผู้คิดมิชอบต่อแผ่นดิน คบหากับฤาษีผู้ไม่ตั้งมั่นในธรรม เพื่อแต่งกลและทำคุณไสยให้เจ้าเมืองหลงรัก และเข้าพระทัยผิด ในชายาของตนเอง และสั่งลงโทษชายาตลอดจนบุคคลอื่นที่นางไม่ชอบ ต้นเรื่องนางเบียนจะทำการทุกอย่างได้สำเร็จ แต่บั้นปลายแล้วเมื่อความจริงเปิดเผยปรากฏชัด นางจะได้รับโทษทัณฑ์อย่างแสนสาหัส จากวรรณคดีเก่าๆ ที่หนังตะลุงนำมาแสดง นางเบียน ได้แก่นางจันทา ในเรื่องสังทอง และนางกาไว ในเรื่องวรวงศ์เป็นต้น เวลาพูด จะแสดงอาการดัดจริต ลากเสียง ก็ร้อก็ติ้ง ไร้กิริยาผู้ดี ลักษณะอาการทุกอย่างล้วนเป็นโทษสมบัติ และค่านิยมที่ต่ำ ประวัติความเป็นมาของหนังตะลุงตอน นายโท นายโทเขาเอามาจากชาวจีน ชาวพังบัว อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา มีรูปร่างลักษณะ มีศีรษะ ค่อนข้างเล็ก ตาโตทะลุน ปากกว้าง ริมฝีปากล่างเม้มเข้าข้างใน ส่วนท้องตึง อกใหญ่ เป็นรูปโค้ง สวมหมวกมีจุก ข้างบน นุ่งกางเกงถลกขาขึ้น ถือมีดปังตอเป็นอาวุธประจำกาย ชอบร้องรำทำเพลง ขี้ขลาดตาขาว โกรธใครไม่เป็น ถือเอาเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ กินอย่างเดียวแหลงแต่เรื่องกิน ใครจะพูดเรื่องอะไรก็ตาม ไอ้โถ ก็จะนำข่าวเรื่องกินเสมอ เป็นตัวตลกประกอบ คู่กับไอ้ยอดทองมั่ง ไอ้แก้วมั่ง เป็นต้น ประวัติความเป็นมาของ ลุงโถ ลุงโถเอาเขามาจากชาวจีน ชาวพังบัว อำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา มีรูปร่างลักษณะ มีศีรษะค่อนข้างเล็ก ตาโตและถลุนออกมา ปากกว้าง ริมฝีปากล่างเม้มเข้าข้างใน ส่วนท้องตึง อกใหญ่ เป็นรูปโค้ง สวมหมวกมีกระจุกข้างบน นุ่งกางเกงถลกขาขึ้น มีอุปกรณ์เป็นอาวุธคือมีดปังตอ ชอบร้องรำทำเพลง ขี้ขลาดตาขาว โกรธใครไม่เป็น ถือเอาเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่ ใครจะพูดเรื่องอะไรก็ตาม ไอ้โถ จะชักเรื่องที่พูด เข้าหาเรื่องกินเสมอ เป็นตัวตลกประกอบ คู่กับนายยอดทองบ้าง นายพูนบ้าง เป็นต้น
นายแข้ง มีลักษณะรูปร่างตัวเล็กหัวล้านเหมือนเด็กๆ ฉลาดแบบเด็กๆ มักทำอะไรพูดอะไรไม่คิด ทะลึ่งตึงตัง คนมักจะเอ็นดูเมตตาและไม่ถือสา นายแข้งจะเป็นคู่หูกับนายแฉง นายแฉง มีรูปร่างลักษณะ ผอมสูงบางหัวแหลม มือถือ ตวัก มีนิสัย เชื่องช้า พูดจาติดอ่าง สติปัญญาต่ำ ตัดเลียนแบบมาจาก ไอ้นุช ส่วนนายไข่ รูปร่างสูงใหญ่หัวล้าน เลียนแบบมาจากนายสีแก้ว นิสัย พูดจาเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ คนนับถือ และมักจะเป็นคู่หูคู่ฮากับนายแข้งและนายแฉง และประวัติความเป็นมาของนายแข้ง นายแฉง และนายไข่ มีประวัติความเป็นมาที่ไม่แน่ชัด แต่รู้กันว่า นายทิ้งพังยางแห่งอำเภอร่อนพิบูลย์ซึ่งได้ประพันธ์เรื่องอ้ายราหูจอมสังหาร ได้นำมาแสดงให้กับหนังอาจารย์ทวีสินบางประพง และนี่คือที่มาของนายแข้งนายแฉงและนายไข่
แล้วกลับมาพบกันใหม่กับการเล่าประวัติของหนังตะลุง สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องเราด้วย